ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้ผมจะมาสอนเก็บของฟรี 3 ชิ้นนะ จากทางที่ 5 ครับในอีเวนต์อย่าง Halloween Spotlight นะ ซึ่งใครที่ยังไม่ได้เก็บของทางที่ 1 ทางที่ 2 ทางที่ 3 ทางที่ 4 นะครับ ไปเก็บทั้ง 4 ทางนี้ก่อนนะ ก่อนมาเก็บทางที่ 5 นี้นะครับ ซึ่งของฟรี 3 ชิ้นที่ว่าครับก็มีดังนี้ครับได้แก่ อันที่ 1 ครับเป็นไม้กวาดแม่มดนะครับ อันนี้หลายคนเนี่ยน่าจะอยากได้นะกับไอเทมชิ้นนี้นะครับ ชิ้นที่2ครับเป็นหม้อต้มยาแม่มดครับ อันนี้เนี่ยเป็นไอเทมที่ติดลำตัวนะ เหมาะกับตัวละครตัวเหลี่ยมนะครับ เอาไปแต่งแบบฮาๆได้นะครับกับไอเทมชิ้นนี้ และชิ้นสุดท้ายครับเป็นงูนะครับที่เกาะหลังนะ เรียกได้ว่าใครใส่ดูเท่เลยนะครับกับชิ้นนี้ ซึ่งวิธีการเก็บครับมาตรงนี้ครับกับทางที่ 5 นะนี่ครับตรงจุดนี้ครับต้องใช้นะทั้งหมด 7 รูนครับถึงสามารถผ่านไปได้นะครับ ใครที่ยังเก็บรูนไม่ครบ ไปเก็บตามเกมอื่นก่อนนะครับ ก่อนที่มาเก็บของฟรีนะ 3 ชิ้นนี้นะครับ โดยวิธีการผ่านด่านครับในทางที่ 5 นะ ด่านนี้ครับไม่ซับซ้อนนะครับ ให้คุณเนี่ยจำสัญลักษณ์ครับตามทางนะครับที่ปรากฏนะ เพื่อใช้เดินบนแผ่นหินนะครับที่ถูกต้อง ซึ่งใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยก็เดินตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ในจุดแรกครับให้คุณเดินไปทางขวาก่อนนะครับ เพื่อไปทางต่อไป จากนั้นครับคุณจะเจอกับต้นไม้เยอะแยะนะครับ ในจุดนี้ ตรงนี้ครับจะเป็นเขาวงกตแบบย่อมนะ ให้คุณครับสังเกตที่ทางครับที่ไม่มีควันนะ เป็นจุดที่ไปได้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเดินต่อไปครับ คุณจะตกหลุมนะ ซึ่งเดินต่อไปข้างหน้าครับ จะเจอกับ puzzle เหยียบแผ่นหินอีกหนึ่งรอบนะครับ ตรงนี้ให้คุณเนี่ยเดินไปทางขวาก่อนนะครับ ทางขวาครับมันจะมีทางลับอยู่ ให้เดินครับเหยียบตามนี้นะครับ คุณจะเจอกับไม้กวาดนะครับ ซ่อนอยู่หลังกำแพงนะ จากนั้นครับเดินกลับมาครับ แล้วก็เดินไปต่อข้างหน้านะครับที่ทางซ้าย ตรงนี้ก็ให้เดินตามทางไปนะ โดยที่เราเนี่ยจะโฟกัสนะครับจากตัวของรูนนะที่ปรากฏนะครับลอยตามฉากอยู่ เมื่อเดินผ่านครับ คุณจะเก็บของฟรีชิ้นที่ 2 ได้นะคือหม้อต้มยาครับ ในส่วนของไอเทมกุญแจนะ คุณต้องใช้กุญแจครับอย่างน้อย 6 ดอกนะ ในการเก็บไอเทมฟรีนะ ชิ้นสุดท้ายครับ ก็ถ้าเปิดมาแล้วเนี่ย ให้คุณครับเดินตามทางนี้ได้เลยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ในส่วนของกุญแจครับ อันนี้เป็นการเอา puzzle นะครับ อันเก่าๆมาผสมกันนะ ในช่วงแรกครับให้คุณเนี่ยเดินไปทางซ้ายก่อนนะครับ เพื่อไปเก็บตัวหุ่นไล่กานะทั้งหมด 4 ตัวครับ ซึ่งด่านนี้คุณจะเจอกับตัวของเขาวงกตนะ แล้วก็จะมีแขกรับเชิญนะครับ ก็คือผีลูกตาครับ มาไล่ฆ่าคุณด้วย ซึ่งในฉากนี้มันทำไม่ยากนะ เพราะว่าผีลูกตาครับ มันจะเดินเป็น pattern เดิมนะครับ แล้วก็ไม่ตามคุณนะ ซึ่งให้คุณครับเดินเก็บหุ่นไล่กานะครับ ตามฉากไปเรื่อยๆครับ โดยที่ต้องระวังนะกำแพงครับที่ขวางทางคุณด้วยนะ เมื่อเก็บหุ่นไล่กาครบ 4 ชิ้นครับ ให้คุณเนี่ยไปทางขวาต่อนะครับ ทางขวาครับจะเป็น puzzle เหยียบแผ่นหิน ตรงนี้คุณครับเดินไปทางขวาก่อนนะครับ ทางขวาเนี่ยจะมีทางอยู่นะ ซึ่งจากจุดนี้ไปครับให้คุณเนี่ยโดดนะครับไปทางซ้ายนะครับ ตามคลิปนี้เลยนะ จะเจอทางลับครับที่มีคำใบ้นะของแผ่นหินครับจุดแรก จากนั้นเดินกลับมาครับ แล้วก็เดินครับไปฝั่งขวานะครับ จะเจอกับแผ่นหินคำใบ้ครับจุด2ต่อมาครับให้คุณเดินตามทางไปต่อนะเพื่อไปโดดแผ่นหินนะครับ จุดที่2 ซึ่งก่อนที่จะกระโดดครับในจุดนี้ทางด้านซ้ายมือครับจะมีคำใบ้แผ่นหินครับชิ้นที่3นะ ต่อไปให้คุณครับเดินตามทางนะครับไปเรื่อยครับผ่านแผ่นหิน แล้วคุณครับก็จะเจอคำใบ้นะครับแผ่นหินครับชิ้นที่4จากนั้นครับจำทั้งหมด 4 จุดนะครับ มาแก้คำใบ้ครับจุดสุดท้ายนะครับ โดยที่เรียงครับตัวของอักษรรูนครับทั้งหมด 4 ตัว เมื่อเรียงถูกครับประตูจะเปิดนะครับเป็นอันเสร็จนะ ตัวของไอเทมครับชิ้นที่ 3 นี้นะ ซึ่งนี่ก็คือวิธีการเก็บของฟรีทั้งหมดนะ จากอีเวนต์อย่าง Halloween Spotlight นะครับ ไม่ชัวร์ว่าจะมีของฟรีเพิ่มเติมไหมนะหลังจากนี้นะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ ใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม